ความพร้อมเพรียงเป็นสน่าที่ท่านทั้งหลายได้แสดงให้เห็นนี้เป็นนิมิตหมายอันดีว่าทหารทุกหมู่ทุกเหล่าจะพร้อมเพรียงกันปฏิบัติหน้าที่ในการป้องกันรักษาความมั่นคงปลอดภัยของประเทศเพื่อความวัฒนาผาสุขของประชาชนจึงขอให้ทุกท่าน ร่วมแรงร่วมใจกันและร่วมกับทุกคนทุกฝ่ายในบ้านเมืองใช้ความรู้ความสามารถและสติปัญญาปฏิบัติภารกิจน้อยใหญ่อย่างมีเอกภาพให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติและประชาชนพร้อมทุกส่วนก็จะเป็นการรักษาคำปฏิญาณที่ให้ไว้ ได้อย่างเที่ยงแท้อันจะนำมาซึ่งความดีความเจริญของของตนเองและชาติบ้านเมืองอย่างยั่งยืน